ครับก็ขอสวัสดีมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนหลักสี่ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องได้เหรียญมา ฝากนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องได้นำมานี้ครับเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับ ว่า มีการซื้อขายกันนะครับในณขณะนี้นะครับ เราไปดูครับว่าเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเป็นปีพศไหนครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับเป็นธรรมเนียมของทางช่องนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพิพักษ์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชบุษตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับภายในวงขบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญกันบ้างนะครับตรงกลางเหรียญนะครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับและภายในวงขบเหรียญนะครับด้านซ้ายนะครับมีข้อความว่า ประเทศไทยนะครับและมีอักษรเบรลนะครับให้ผู้พิการทางสายตาได้สัมผัสว่าเหรียญนี้คือเหรียญชนิดสิบบาทและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนั่นเองนะครับและด้านใต้มีเลขบอกนะครับเลขไทยกับเลขอาหรับิกนะครับว่าเลขอ่าเป็นเหรียญชนิดสิบบาทนั่นเองนะครับ นี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนั่นเองนะครับผม ครับมาดูนะครับว่า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นเหรียญที่ติดหนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สิบนะครับ ติดอันดับที่สิบของเหรียญหายากนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตของเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่า ยู เอ็น ซี นะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับ เหรียญปีสามหกนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะครับ ก็มีเก็บสะสมอยู่ สองเหรียญนะครับ ที่ได้นำมานี้นะครับก็เป็นปีสามหกเหมือนกันนะครับ ครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ นะครับ สองเหรียญนี้เป็นปีพศเดียวกันนะครับมีอยู่สองเหรียญนะครับ สำหรับสองเหรียญนี้ ไม่ได้ซื้อมานะครับแต่ว่าหาเจอเองนะครับหาเจอเอง หาแลกมานะครับแลกมาแล้วก็ เจอนะครับ เจอเป็นปีสามหกนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับอีกเหรียญหนึ่ง แต่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ ก็ได้ประมูลมาครับประมูลรับซื้อมานะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่นะครับสำหรับเหรียญปีสามสี่นี้นะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สี่ของเหรียญหายากนะครับ ชนิดสิบบาท เป็นเหรียญอันดับสี่ที่มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น หกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะครับเหรียญอันดับสี่นะครับ มีราคาสูงถึง หกร้อยห้าสิบ บาทเลยครับถ้าเป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นะครับก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานครับถือว่า ค่อนข้างหายากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สภาพก็ขึ้นอยู่สภาพนะราคานะครับราคาของเหรียญนะครับ นี่ก็ไม่ถึงนะครับราคาไม่ถึง ไม่ถึงหกร้อยไม่ถึงหกร้อยห้าสิบนะครับ ทางช่องก็ รับมาหนึ่งเหรียญนะครับ ได้รับซื้อมาหนึ่งเหรียญก็ถือว่านำมาใส่อัลบั้มให้เต็มนะครับ แต่จะขาดอยู่เหรียญเดียวนะครับเหรียญปีสามหนึ่งนะครับถือว่าหายากจริงนะครับสามหนึ่งแต่ อ่าเหรียญที่สภาพใหม่ๆนะครับทางช่องก็ ดูแล้วราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่า ใครมีนะครับก็ลองเสนอมาก็ได้ครับปีสามหนึ่งนะครับถ้ามีถ้าใครมีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับก็สามารถนำมาเสนอให้กับทางช่องได้เลยนะครับตอนนี้ก็ขาดอยู่ เหรียญเดียวนะครับที่จะเก็บสะสมนะครับ ทางช่องก็ยินดีนะครับที่จะรับนะครับ ก็มีข้อมูลนะครับสั้นๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่กำลัง ติดตาม นะครับ ข้อมูลกับทางช่องอยู่นะครับสำหรับ ข้อมูลนะครับมีมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดไหนนะครับ ยินดีนะครับทางช่องยินดีที่จะหาข้อมูลนะครับมาให้ มีรักนักสะสมได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับ คลิปคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญ ชนิดสิบบาทสองสีไว้เพียงแค่นี้นะครับก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจนะครับให้ทางช่องนะครับ ได้นำเสนอข้อมูลนะครับของเหรียญกษาปณ์ไทยแต่ละปีพศมาฝากนะครับ ก็ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ